กลางเมืองใหญ่ที่ไม่เคยหลับไหล มีเรื่องเล่าที่ชาวเมืองซุบซิบคำละตลอด เรื่องของวินมอเตอร์ไซค์ปริศนาที่จะปรากฏเฉพาะในยามดึกและหายไปในรุ่งอรุณ คนที่เคยพบเจอเล่าว่า เขาสวมเสื้อกั๊กวินสีซีด ขาดรุ่ย เหมือนหลุดออกมาจากอดีต พร้อมรอยยิ้มประหลาดที่ยากจะลืม ผู้โดยสารหลายคนบอกตรงกันว่า เขาจะพูดเพียงประโยคเดียวเสมอ คือ ขึ้นมาเลย เดี๋ยวพี่ไปส่ง ด้วยน้ำเสียงทุ้มและเย็นกว่าปกติ แต่ใครก็ตามที่ขึ้นไป บางคนกลับไม่เคยกลับถึงบ้าน เล่ากันว่า วินคนนั้นชื่อขวัญ เขาเสียชีวิตในคืนฝนตก เมื่อพยายามช่วยผู้โดยสารสาวจากรถบรรทุก แต่ทั้งคู่ก็ไม่รอด ความตายอันโดดเดี่ยวไม่มีใครจดจำทำให้วิญญาณเขายังคงวนเวียนอยู่บนท้องถนนเพื่อส่งผู้โดยสารต่อไป คืนนั้นเอง ผมกำลังเดินหลงทางในเมืองหลังถูกไล่ออกจากงาน ชีวิตว่างเปล่าเหมือนไม่มีที่ไป ฝนโปรยลงมาหนักจนไม่มีแท็กซี่ ไม่มีรถเมล์แล้วทันใดนั้น เสียงเครื่องยนต์ก็ดังขึ้นจากซอยมืด ขึ้นมาเลย เดี๋ยวพี่ไปส่ง ผมมองเห็นชายในเสื้อกั๊กวินสีซีด หน้าตาซีดขาว รอยยิ้มแข็งค้างอย่างประหลาด แต่เพราะสิ้นหวังผมก้าวขึ้นไปโดยไม่คิดอะไรมาก ทันทีที่รถแล่นออก ถนนตรงหน้าก็พร่ามัวเหมือนเวลาและระยะทางบิดเบี้ยว ไฟถนนกลายเป็นเส้นยาว เมืองค่อยๆจางหาย เหลือเพียงซอยแปลกตา เต็มไปด้วยกลิ่นธูปจางๆ และเสียงร้องไห้แผ่วเบาเหมือนมาจากในกำแพง ผมกอดเอวเขาแน่น แต่กลับสัมผัสได้เพียงความว่างเปล่า เหมือนกอดอากาศ จะพาไปไหนครับ ไปส่ง ไปส่งให้ถึงที่ที่แกควรอยู่ รถหยุดที่ตรอกมืด มีกลิ่นธูปลอยอบอวล บนกำแพงเต็มไปด้วยรูปถ่ายผู้หญิงคนหนึ่ง ใบหน้าที่ผมจำได้ชัดเจน เธอคือผู้หญิงที่เคยนั่งซ้อนท้ายผมในคืนฝนตก เมื่อหลายปีก่อน คืนที่ผม ใช่ คืนนั้นเอง ขวัญคือวินที่พยายามช่วยเธอ แต่ต้องตายเพราะผมจำได้หรือยัง ใครกันแน่ที่ฆ่าฉัน ใครกันแน่ที่ฆ่าเธอ ผมแทบล้มลงกับพื้น ความจริงถาโถม ผมต่างหากที่ทำให้พวกเขาตาย และคืนนี้เขาพาผมกลับมายังที่ที่ควรอยู่ ประตูเหล็กปิด โครม ลงไปสิ ถึงที่ของแกแล้ว จากนั้นผมก็ไม่รู้สึกอะไรอีกเลย และหากคืนไหน คุณเห็นวินมอเตอร์ไซค์ในเสื้อกั๊กซีดๆมาจอดตรงหน้า อย่าเผลอก้าวขึ้นไป เพราะเขาอาจไม่ได้จะส่งคุณกลับบ้าน แต่จะส่งคุณไปชดใช้กรรมที่คุณลืมมันไปนานแล้ว